ขอเวลานอกกันมาตั้งเยอะแล้ว ได้เวลาขอเวลาในให้กับตัวเองกันบ้างแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ห่างหายไปพอสมควรนะคะ ภารกิจเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ก็ไม่ลืมที่จะกลับมาสะท้อนคิดในเรื่องราวดีๆที่เราได้เจอในแต่ละวันนะคะ วันนี้ได้รับเข็มจากองค์กรนะคะ ในฐานะที่ทำงานมาครบ 20 ปีแล้ว แป๊บๆนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าเราจะอยู่มา 20 กว่าปีแล้วกับการทำงานประจำนะคะ วันนี้เลยอยากจะมาแชร์สิ่งหนึ่งที่ยึดถือในการทำงานนะคะ ไม่ได้ยึดถือมาตั้งแต่ปีแรกค่ะ เพราะเพิ่งมารู้จักคำนี้ได้ไม่กี่ปี แต่รู้สึกว่าใช่มากๆเลย อันแรกนะคะ ปรัชญาของคนญี่ปุ่นที่ชื่อว่า อิคิไก แปลเป็นไทย ความหมายที่คุณอยากจะตื่นมาในแต่ละวันนะคะ คนญี่ปุ่นบอกว่าการที่เราอยากจะทำอะไรสักอย่างให้สำเร็จเนี่ย เราจะต้องรู้สึกว่าเราทำไปเพื่ออะไร คนญี่ปุ่นก็เลยแบ่งสิ่งที่ให้เราได้สะท้อนตัวเองนะคะ ออกมาเป็น4วง วงแรกก็คือความรักค่ะ เรารู้สึกรักในสิ่งที่เราทำไหม คำว่ารักอาจจะตีความได้ว่า ถ้าเราทำโดยไม่มีผลตอบแทนล่ะ ไม่ได้เงินเลยล่ะ เรายังจะทำสิ่งนั้นหรือเปล่า วงที่2คือความถนัดหรือว่าความชอบค่ะ เรามีความถนัด มีความเก่ง มีความสามารถในสิ่งที่เราทำไหมนะคะ วงที่3เรียกว่าผลตอบแทน เรารู้สึกไหมคะว่าผลตอบแทนที่เราได้เนี่ย ได้มากน้อยแค่ไหน และเราเนี่ยพึงพอใจหรือเปล่านะคะ หรือเรารู้สึกว่าที่เราอยู่เนี่ยผลตอบแทนไม่โอเค แต่ถ้าเป็นเรื่องอื่น เช่นผลตอบแทนทางใจดีมากนะคะ เราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี เพื่อนร่วมงานที่ดี องค์กรที่ดี แม้ว่าเรื่องผลตอบแทนการเงินอาจจะไม่ได้แบบมากมายก่ายกอง แต่เราก็รู้สึกดีนะคะ วงสุดท้ายค่ะ คุณค่าที่เรามีต่อผู้อื่น เรารู้สึกว่างานที่เราทำอะค่ะ มีคุณค่าต่อคนอื่นไหมยกตัวอย่างงานที่แพนทำทุกวันนี้เนาะ ถ้าเป็นเรื่องงานสอนนะคะ อิคิไกเนี่ยเต็มแน่นอนอยู่แล้ว ชอบแล้วก็รู้สึกว่าเราทำได้ดี เรารักในสิ่งนี้ และเราก็รู้สึกว่างานนี้มีคุณค่าต่อคนอื่นจริงๆ หรือแม้แต่งานบลจ.นะคะ ที่ดูแลการเงินให้กับลูกค้าค่ะ รักไหม รัก ชอบ ชอบพูดชอบคุยเรื่องเงินให้คนอื่นฟังนะคะ รู้สึกว่าถนัดไหม ก็อาจจะยังไม่ที่สุดนะคะ ยังไม่ได้เก่งถึงที่สุด แต่ก็พยายามที่จะเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะ ผลตอบแทน ดีนะคะ รู้สึกว่าโอเคเลย แล้วก็คุณค่าที่มีต่อโลกเนี่ย ก็ค่อนข้างดีเลยค่ะ เราอยากให้คนทุกๆคนที่เจอเราเนี่ยนะคะ เขาได้ มีชีวิตที่ดีขึ้นเรื่องของการเงิน รู้จักเก็บ รู้จักออม รู้จักการลงทุนที่ถูกต้อง ไม่ไปลงทุนในสิ่งที่มันผิด แล้วก็ นำพาชีวิตตัวเอง เขาเรียกว่าอะไรคะ ไปผิดทางเนาะ เรื่องเงินเป็นเรื่องที่ต้องเรียนรู้จริงๆค่ะ แล้วถ้าย้อนกลับมาที่ไทย ใช่ไหมคะ ญี่ปุ่นมีอิคิไกใช่ไหมคะ ที่ทำให้เราประสบความสำเร็จ เรื่องของงานแล้วก็มีความสุข ถ้าประเทศไทยเรามีอิทธิบาท4ค่ะ เนาะ ใครรู้จักอิทธิบาท4เขามักจะประสบความสำเร็จเรื่องของเงินและก็งานเสมอเลยนะคะ อิทธิบาท4ง่ายๆเลยค่ะ ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาค่ะ ฉันทะคือชอบไหม งานเนี้ยเป็น passion ของคุณหรือเปล่า คุณหลงไหลมันไหม จะหลับจะนอนจะตื่นจะเดินคุณคิดถึงมันตลอดเวลาหรือเปล่า วิริยะคุณมีความเพียรไหมคะ อยากจะทำให้มันดีขึ้นในทุกๆวันไหม จิตตะ เอาใจใส่ไหม วิมังสาไตร่ตรอง ถ้าทำไม่ดี เอ๊ะ ทำไมไม่ดี คิดใหม่ ทำใหม่ นะคะ ไม่รู้สึกว่าเราเก่ง อยู่แล้ว เรายังรู้สึกว่าตัวเองต้องเพิ่มไปอีกเรื่อยๆ เพิ่ม skill เพิ่มเนื้อหาอะไรที่เราไม่รู้ แล้วก็ไปต่อเติม ให้เรารู้มากขึ้น หรืออะไรที่บางอย่างเราอาจจะ รู้อยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ในโลกปัจจุบันมันไม่เหมือนเดิมแล้วอะค่ะ ความรู้มันก็เปลี่ยนใหม่ทุกๆวันใช่ไหมคะ เอ๊ะ เราเป็นคนที่ขยันใฝ่หาความรู้หรือเปล่า นะคะ อันนี้ก็เป็น2สิ่งนะคะ ที่แพนใช้ในการที่จะดำเนินชีวิตในการทำงาน แล้วมันก็ทำให้เรา มีความสุขด้วยอิคิไกในการตื่นมาทุกๆเช้า และเราก็มีเป้าหมายในการทำงานที่ทำให้เราเนี่ย รู้สึกมีความสุข และก็ตั้งใจเต็มที่กับสิ่งนี้ค่ะ ทุกๆคนล่ะคะ เรามีอะไรเป็นหลักยึดในการทำงานให้ประสบความสำเร็จบ้าง นะคะ ถ้ายังไม่มีลองใช้อิคิไกและอิทธิบาท4กันดูนะคะ ขอบคุณค่ะ